ฮะ ฮะ คือดุแท้มื้อนี้นะ สบายดีป้าลุง สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ รอ สวัสดีเด้อพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนที่มาเบิ่งมาชม ธันวาน้อยตื่นแล้ว สิพาธันวาน้อยไปเบิ่ง ลงไปเบิ่งเอื้อย ดำนาแล้วละบ่ ไฮ่เดียวหั้นแหละพี่น้องเอ้ย แต่เช้า ฝากเบิ่งฝากชมแหน่เด้อป้าลุง ยิ้มหวานให้ป้าลุงเบิ่งแหน่ ปิ๊งปิ๊ง ปิ๊งปิ๊ง หากะตื่นนอน เห็นเขาเต็มอยู่ท่งนา พี่ก็อยากลงมาบัดนี้ อ้ายคนหล่อ แล้วละบ่ แล้วละบ่ แล้วแล้ว
เย้
เย้เย้ พ่อใหญ่อ้อยได้จักมัด
ลงหักกะมาสิแล้ว
เออ มาแต่ไสเดี๋ยวนี้ นอนบ่ ป๊าด จังพ้อดอก ไผโคมก็บ่มาเอา
พี่อ้อยนอกบ้า
พ่อใหญ่อ้อยนอกบ่
สบายดี
ป๊าดโถ
สบายดีป้าลุง
เอื้อยเปื้อน ลูกเอื้อยเปื้อน
บ่ได้ดำอันนี้แหละ จึงขึ้นกินข้าวเด้อเฮาอะ
โอ้ มีแต่ผู้เก่งๆ
แล้วแล้ว
มื้ออื่นสิพาดำอีกไฮ่หนึ่ง มื้ออื่นนี่นะ
ไฮ่ใด
ไฮ่ใหญ่ๆ นะ
ไฮ่ใด
เอ้ย ไปปลูกข้าวขึ้นได้เลย จากไฮ่นานะ เดี๋ยวนะ ต้นหนึ่งสองต้นนะ
ไฮ่ใหญ่ๆ นะ
โอ้ย สิให้พ่อใหญ่อ้อยเบิกให้ใหม่แถวนี้แล้วนี่ กาเลยจักมัด
ไฮ่น้อยๆ นะ เอาไก่เยอะ
เจ้าเตี้ยกับไอ้แขกมาเอาเบิดแล้วบ่ เหลือหลายบ่กาเฮานะ อ้าโถ
เบิ่ง เบิ่ง อ่ะ แม่นบ่ ให้โยนน้ำปะ
โอ้ โดดน้ำแน่ นี่ ชนเลย เอาไป
เพื่อเขาเตี้ย เตี้ยเขาคนหนึ่งเขามันทุกข์กันเลย
โอ้ย แล้ว หากะสิสุกบ่
แล้วเขาก็สิดังไฟ
โอ้ย
เขาก็ย่างมา
เจ้าก็หากะตื่น โอ้ย พ่อใหญ่อ้อยเอ้ย ไปลูกไป ตื่นพ่อบังห้ามโลดพะยายอ่อยนี่เนาะห้าม มื้อนี้เป็นสีครึมๆมื้อนี้ <laughs> อะก็ตื่นนอนแล้วหน้าบูดหน้าบึ้งอยู่พระเอก โดลงแม่โด ลงแม่
ป้าลุง
คันสิเนียนไว้แต่พุ่นกะย่านมันคายเครื่อง ก็เลยว่าถ้าขึ้นมาจั่งเนียน เนียนมะเขือป้าลุงเอ้ย เนียนมะเขือ มื้อนี้มีหวานแตงไทยนำเด้อจ้า ขอบคุณป้าแพนเด้อ เป็นเจ้าภาพเลี้ยงหวานแตงไทย เฮ็ดไว้แล้วเนาะจ้ะ หวานก็ได้ เฮ็ดไว้แล้ว จ้า เบิ่งใกล้ๆลูก เบิ่งใกล้ๆ เบิ่งใกล้ๆจ้า นี่
คนขี้ดื้อ
นี่จ้ะ ข้าวเหนียวตุ้ยๆ จักบาท
ไม่อยากลูกเจ้านะ ขี้ดื้อ
ขี้ดื้อบ่
เก่งไปลูกหลาน
เออ มาเสร็จหวานกิน เอาถ้วยใหญ่ๆเลยเนาะ ผู้สาคูมาผู้
สาคูก็เฮ็ดแล้วแล้ว
เออ สาคูก็เฮ็ดแล้วแล้ว
นุ่ม
น้ำเด้อ
งาม
สาคูนี่
เอ๊ะ สาคูมันเป็นอันนี้นี่
แม่น
แล้วก็อีหยังกะทิ น้ำกะทิ
น้ำกะทินี่ ลงไป
เอาน้ำกะทิลงไป
เล็กน้อยมาก เดี๋ยวพ่อใหญ่อ๋อยก็ตอนแลงเรามาฉีดข้าวให้พู้นแหละ
เฮาหมักแห้ง เราสิฉีดเอง
หึ
เราสิฉีดเอง
บ่แม่นบ่ เออ ไปฉีดเองแล้วบ่ สิลองฉีดใหม่
หวาน
หวานแตงไทย เอากระโตกมาหน่อย กระโตก กระโตก
เป็นตาแซ่บบ่นี่
เออ อยากติดกัน เอาหยุดก่อน ไปล้างมีด มื้อนี้ย้ายสถานที่เข้ามากินอยู่ในเฮือนเด้อป้าลุง สาเหตุก็คือเสียงเพลงดังก็เลยพากันเข้ามากินในเฮือนเด้
บัดเฮ็ดเฮือนครัวก็สิกินอยู่เฮือนครัวแล้วบัดนี้
แม่น เฮ็ดเฮือนครัวก็ได้กินเฮือนครัว กินในเฮือนซะก่อน หวานแตงไทย ซุปมะเขือปิ้ง ไส้อั่ว เดี๋ยวถามแม่เฒ่าก่อนจักหน่อย
ไส้อั่ว
แซ่บได มาหันจะดื้อตี้น่ะก็พามากินเงินบ่ดื้อโลดได้เพิ่นน่ะ ตักอีหยังลูก
ป้าออกสะออกปะมันขี้ดื้อนะปะ
บ่ได้ <laughs> บ่ยอมป้อนอ่ะป้อนเออลีป้อน
ปะ ไม่กินอยู่
เอาพี่นะพี่
ไม่กินอยู่
แซ่บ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 
อาปากดูเบิดแล้วบ่อาปากดู
หวานแตงไทยก็แซ่บแซ่บมื้อนี้ป้าแพนเอ้ยเฮ็ดหลายเติบอยู่ได้แบ่งให้พ่อน้องดีอยู่ดอก
ไปเห็ดมาสิฮะ
นั่นตู้สิแตกแล้วบังห้ำ ความดื้อน่ะพอให้เว้าปะลุง
เอาไปกันเมื่อสิเอาไป
เมื่อ <laughs> ทราบว่าเมื่อว่าซั่น
โอ้ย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 
ก็ปลานอก
เขามาในเฮือนละดื้อ
มาปิดปิดปิด ให้ได้ยินอยู่ค่อยๆถ้ามาในเฮือนผัดดื้อกินรถแม่กิน
เห็นว่าเขามาในเฮือนละดื้อบ่
พี่น้องมาไผ
สวัสดีป่าลุง
มามากินข้าว
เขาเศร้าพี่น้องเอ้ยนี่เสียงเพลงเขาเจ้า
สวัสดีป่า
มันดังแฮง
เบิดแล้วบ่ได้ปากนะอ่ะดู
ลุ ง
สบายดีพี่น้อง
กินอยู่ไหน
ลูกเขามากินอยู่ใน
มาก่อนกินลูกกิน กินนะฮะ
แมงวันมันมาทางไหน
จับ
ยังว่าเดี๋ยวเขามานะ
กินน้ำก็มี
ดังดีแท้แมงวัน
ต้นดำกูดำหน้าจะได้กินหอดหาดำหน้า
สบายดีปะลุง
แพ้ แอบ
ให้คิดว่าเพิ่มเหมือนกันวิตามินซีมันออกเบิด เอาไป
จะเป็นขนาดคนดอกเนาะ ว่าน้อยดอกเลยมัน
น้ำไม่กินหวานขอบคุณครับ
ใครจะมีห้องเก็บเสียงหน่อยไหมกันบ่มีห้องเก็บเสียงจุกเลย
คุณเบิ่งดูความดื้อนะ มามันกินหยัง กินผักบ่กินหวานบ่ เออเอาแม่พอ
ห้ามกินเขาใช่ไหม
อิ่มแล้ว
หลายโพดหลายโพดลูก
มันหลายโพดมั้งฮะ
ยังเป็นเก็บสวยสั่นชิมลูกลางไว้ใหญ่ๆนะ
ทำอยู่แล้ว
ยังเห็นอยู่ไหมฮะ
โอ้โห ห้ามเอ้ยเป็นไงเฮีย
มันก็จะขึ้นสดอยู่เที่ยงลูก
ไว้ขึ้นชวนมันอยู่เที่ยงเลย อยู่เที่ยงยังหลานได้เอ๊ะ
เรื่องแบบนี้
เต็มปากเลยบ่เนี่ย
เดี๋ยวหน่อย
แซ่บบ่ โอ้
ยังว่าได้อยู่
กินหวาน กินกินกิน
มันขึ้นเนี่ย
อันนี้
สีเลย
อืม เอาไว้ครับ
ตอนที่มากเลย
ขึ้นเที่ยงยังกินเด้อเด้อ บ่คาลงเก่าได้ นะ
ถึงเที่ยงยังกินมาหันน่ะ
อ่ะ
มาแม่ตักก่อนนะแม่นั่งชื่อยังชื่อเออแม่ป้อนแล้วแม่ป้อน ให้กินหยังกินตัวไหนนี่
อะไร
จับคู่เนาะ แซ่บอยู่
ไส้อั่วยังพอกินอยู่มันบ่หวานแฮง
โอ้ยำมาสั่นโอ้ยำยำยำ
เป็นมา ไม่มาเห็ดเองไป
เฮ็ดเองแซ่
เอา
เห็นเองปักซอง
บเนาะ
ชื่อ
สื่อเอา
คนไทยเขาก็ใส่เป็นลำเนาะ
อืม พวกนี้ยังไข่กัน มันยังไข่กับบ่มีก็โดน
เพิ่มแม่ซิม
จำในมือใส่ยังไข่เนาะ
แซ่บแซ่บ
มันจะหอม
แตงหน่วยนี่มันนั่นอยู่ได้มันแน่นอยู่ได้
มันแบบกินเอง
จนกินเบิ่ง
เป็นยังไง
มันก็บ่อันหวานปานใด
อืม
แซ่บ
บางคนเห็นหวานแห้ง
ผักอันนี้ แตงมัน แตงมันเนื้อแน่นค่ะ บ่ว้าว
ยังกินบ่แม่ใหญ่ เป็ดนะ
แม่ก็บ่ได้กินบ่
ปากน้อยนะ
ปลาหน่อยกินเป็นเด้อเด้อ
หน่อยกับบริเวณปากผู้ปากไทยได้นี่ปากคนได้นี่นะ
แบบบ่
เอาบักแตงนี่ แซ่บเนาะกินบักแตง กินบ่
หม่ำ
แต่กินแต่สาคูบ่ แต่กินแต่สาคูบ่ ตากบตาเขียดสาวตัวได้หน่อย
เป็นแบบว่า
เมื่อไรอยู่บ่เจอจังหน่อยเพิ่นยังบ่ได้ อยากกินน้ำเชย
คิดว่า เด็กหน่อยตัวผู้สาว
คุณบ่ว่า จังหน่อยตัวผู้เฒ่า
เดี๋ยวหัว น้ำตากับเนยยันกันอยู่
เมื่อคืนนี้เนาะ
นั่นเด้มาปุ๊บเขาว่าพันเขาว่าเป็นยังพันเป็นยังมือ ไม่ใช่ว่าเป็นพัน
เอาพันอย่างคนเผามา เอาไก่
โอ้โหเลยฟันแม่นขนาด
ปากกาเป็นพัน
นี่ นั่นมันขึ้นกับพัน
แม่กินทุกอิ่มแล้วบ่ โอ้ กินอันนี้ไหมกินข้าวบ่โอ้กินผสมผสานบ่ได้นี่กินอันนี้ เขาเห็นเขาปั่นเลยเขาว่า หรือเขาเอาไปเครื่องปั่น
ยับใส่บ่
ไม่เลยแต่ด้วย ประเทศไทยไม่ได้เห็น โอ้บ่ได้ถามเพิ่นเพิ่น แม่ก็ว่าแซ่บบ่
เป็นถือว่าเป็น เขาคือก่อหูกัน
ไอ้ตู้นะ
ก่อหูดูฮะ มาดูฮะมาดู เอาเป็นเลย
หัว หัว หัว
ว่า
ทำ
เปิดกระหูชี้แห่ชี้แห่ห้ามชี้แห่เลย อยากมา
ว่าเลย
อืม
ของ
ดังเลยดัง
ตาเด้ ตาเด้ ตา
ตาอยู่ใช้นี่ตาเห็นบ่ตานี่ ตา ตาอยู่ใช้
นี่จะแจ้งว่าที่แห่จบ
เออแหละตา
มันก็สิยันหูแล้ว จื้อบ่มาจื้อบ่
เอาบอกผิดมัน
บอกก็จื้อ
มันเขา ลอยน้ำจิไปหด ผ้าเอาถ้าเป็นพื้นในแอวก็ว่า
เมื่อไร
ป้าน
อืม
มันโคตรมาข้าวให้ว่า
อืม
เมื่อพื้นเนี่ย หัวว่าสั่นให้เขาอาบน้ำ
ถ้าฝุ่นพ้นมันบ่ตกนะแต่ฝุ่นจะใส่ปุ๋ยมันไม่บ่ตก แรงกว่าไหนเด้อแรงเด้อ
น้องมาจือง่ายแล้ว ไปน้องมาจือง่าย
มันหัวมันหัวไง สมองร้ายบ่เนี่ยมัน
มัมมันเหรอ
มาห้ามแพงไผบ่ทุกคนเลย เออมาห้ามแพงไผ
ที่เดียว อืม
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 แทงมาอีกแทงมาอีก
แทงมาอีก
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 แทงมา
อืมถูกต้อง
แทงมาอีก
แพงแม่บ่
แพงหวานนะบ่
มันแพงจำยากอะไร
แทงทำเอือกกันนะ
อืม
ป้าบ้าจะแพงอะไรดิเอาคนเดียวเด้อ
มันดังก้นโลดเนาะ
น้ำเพลงไหนสี่ลูก
มือเลย
โอ้อันนี้แล้วงามบ่ อืมกินหวานเลย โอ้ย หวานไป เออเธอมันเผ็ดอ่ะ
คืนมันจะลองเพลงมั่ว
เหมือนว่า
อืม ลองไปลองมาเลยเสียงเงียง
ไปมาฮ้อนได้กว่าเนี่ย
ดีไม่ใช่หรอก
ถ้าเรามีเสียงสวรรค์
เออทำเบิกน้ำพาเบิกน้ำเด้อ
ทำไปแล้วไปเรื่องว่าบ่
ไป
ไปแล้ว
คนไปฉีดยา
มันเล็บยังมันจะบูหัวแล้ว อยู่ในเรื่อง
หน่อยเลย
มันจ้างกินหรอ ทำไมกินบ่ ทำไมจ้างหายนะ บ่ อ่ะ
สดขึ้นมาลูก
แซ่บอยู่แล้วมึงแบบว่าแตงมันบ่ได้เปื่อย
ลองพอดี
แตงเปื่อย
เอาปล่อยลงกับแถวแล้ว
หกอยู่ป่ะ
มันสองคันก็ กินมือสองคำ เมื่อนั้นกินกับหวานมันปนี้เหมือน เมื่อนั้น
หวานแล้วก็พอถึง
ก็ขอเพียงนะเจ้าซื้อสองคำก็พอละ
ทำ
อืมพอให้ยะ
ก็หายาก
นี่ใช่ไหม
เพื่อนเพื่อนเพื่อนก็เบื่อเลย
ตัวทันลุ
มันก็ชดอยู่กระตุกเลย
เนี่ยไอ้เพื่อน
ลุกขึ้นมาเลย
นะจ๊ะ
หมดหมดหมดมันตามมาอะไรบอก
ป้าเนี่ยเขากินอยู่หมองนอน นะยอมเขากินอยู่หมองนอน
ไป
จากแล้วบ่จ๊ะเจ้ากินน้ำเขาหันเด้บ่ฮู้นำ
เอาไปกินอยู่บนนอน
เลี้ยงงัวได้ บ่ได้กินบ่เห็ดน้ำเขาน่ะ
กิน
เขากินไม่ใช่จ้ะ
ไม่ได้กินนะ กินบนนอน กินของนอน
ถึงไปกินน้ำเขา มันจะจังบ่ซื้อเขามัน เขาหม่ำเอ้ย หม่ำซะเลย ครับ
เอาข้าว เอาข้าว
เห็นอะไร โอ้
บ่ให้แก้กล่องบ่
ยัง
ตัวเก่าคืออย่างเอาไปอ่ะ
เราไปโหลดได้ครับ
พี่น้อง
ก็มาผิดเนี่ย
เอาไว้ข้างเอาไว้ชีวิตทำไมไม่ใช่สวยไปนะ เอาไว้เอาไว้เอาไว้นั่นได้ เอาไว้เลยไว้เลยไว้ จักความเนี่ย
กินข้าวในเฮือนน้องเอ้ย
ป้าป้าป้าออกมา
ไปพอละ กลับออกแล้วบ่
โอ้ยไปพอแล้วไปท้องที่น้องจ้ะ
ขอบคุณอะไรที่เข้ามารับชมเด้อพี่น้องสบายดี
ไปลูกอ่ะ